วันนี้เป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีที่ลูกหลานของเรานะครับ จะมีโอกาสได้รับทุนการศึกษา ช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พวกเราก็มีความยากลำบากอย่างน้อยๆนะครับก็เป็นการให้กำลังใจ ผ่านทางมูลนิธินาวาวิภาวดี และที่สำคัญครับหลังจากนมัสการเสร็จพวกเราก็จะมีพิธีหนึ่งซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญนะครับคือพิธีบัพติศมามีชายคนหนึ่งนะครับเป็นคนยากจนตกต่ำเป็นอย่างมาก เขาแต่งตัวนะครับด้วยเสื้อผ้าขาดขาดผมยาวแล้วก็ไม่ได้อาบน้ำเป็นเหมือนกับเป็นคนขอทานถ้าเราดูภาพนี้นะครับเราจะเห็นชัดเจน วันหนึ่งนะครับก็ได้พบกับเพื่อนเก่าคนหนึ่ง ตอนสมัยเรียน มัธยมนะครับ เพื่อนเก่าของเขาแต่งตัวดีครับร่ำรวยมาก แล้วก็สง่างามเป็นนักธุรกิจ ทั้งสองคนก็ได้พบกัน เพื่อนธุรกิจนะครับก็ได้สนทนากับ เพื่อนของเขาสักครู่หนึ่ง ก็เลยสงสารนะครับ เพื่อนที่ตกต่ำและยากจน ก็เลยหยิบเช็คใบหนึ่งนะครับแล้วก็เซ็น มอบให้กับเพื่อนของตนเอง แล้วก็พูดกับเพื่อนของเขาบอกว่าเพื่อนเอ๋ย เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ไม่ว่าที่ผ่านมาจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อนาคตต่างหากที่สำคัญ ให้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ และเพื่อนคนที่เป็นนักธุรกิจนะครับเขาก็ขึ้นรถไฟไป ทิ้งใบเช็ค 100,000 บาทนะครับให้กับเพื่อนคนที่ยากจนเอาไว้ เพื่อนคนที่ยากจนนะครับดีใจมาก นานๆได้เจอกับเพื่อนนะครับเป็นไงครับได้เงินจำนวนหนึ่ง เมื่อเขาเข้าไปในหน้าธนาคารนะครับเขาก็รู้สึกว่าพนักงานเนี่ยแต่งตัวดี เสื้อผ้าก็สะอาดมาก ในขณะที่เขากำลังดูในกระจกธนาคารสะท้อนเป็นเงาของตัวเองออกมาก็ดูเหมือนว่าเขา เสื้อผ้าเป็นไงครับสกปรก แล้วก็ผมก็ยาวมาก เขาก็เลยคิดว่า ถ้าไปยื่นนะครับใบเช็คให้กับพนักงานเขาก็คง ไม่ให้เงินแหละถ้าดูจากสภาพแล้วเป็นไงครับน่าจะขโมยของคนอื่นมาอีกใจหนึ่งบอกว่าเข้าไปดีไหมอีกใจหนึ่งบอกว่าอย่าเข้าไปเลย มีสองเสียงนะครับที่มีการต่อสู้กัน ถ้าพี่น้องถ้าเป็นเราจะเข้าไปไหมฮะ นะก็คงเหมือนกับผู้ชายคนนี้นะฮะ พอดูหน้าตัวเองนะครับโอ้โหดูแบบสกปรกมาก และแล้วนะครับผ่านไปสักช่วงเวลาหนึ่งเขาก็เลยตัดสินใจครับกลับไปอยู่ที่สถานีรถไฟเหมือนเดิม ไปเป็นคนขอทาน พร้อมกับเช็คเงินสดนะครับ 100,000 บาทเอาไว้ ไม่ได้เอาไปแลกสักที เมื่อเวลาผ่านไปนะครับปรากฏว่าเพื่อนทั้งสองคนก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งที่สถานีรถไฟ เพื่อนที่เป็นนักธุรกิจนะครับก็มีใจเมตตานะก็เลยเอ่ยถามบอกว่า ทำไมนายไม่เห็นดูดีขึ้นเลยอ่ะ นะครับนายเอาเช็คที่ข้าให้เนี่ยไปเล่นการพนันหรือเปล่า หรือว่าไปดื่มเหล้าหรือเปล่า เพื่อนที่ยากจนคนนี้ก็บอกว่าเปล่า ฉันไปที่ธนาคารแล้วแต่ไม่กล้า เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าฉันเนี่ยมันต่ำต้อยเหลือเกิน เล็กน้อยเหลือเกิน ดูสภาพฉันสิผมก็ยาว แต่งตัวก็สกปรกมากเลยนะฮะ เพื่อนที่มีใจเมตตาก็เข้าใจปัญหาของเขานะครับก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกัน นายไปกับฉัน นะครับ แล้วไปที่ธนาคารพร้อมกันนายจะได้รู้ว่า สิ่งที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่ตัวนายลายเซ็นของข้าต่างหากที่สำคัญอยู่บนเช็คนั้น นะทั้งสองคนก็พากันไปที่ธนาคารปรากฏว่าสามารถเบิกเงินได้นะครับเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาทในภายหลังมา ชีวิตของคนยากจนคนนี้นะครับก็เปลี่ยน จากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับเพราะว่าเขากลับไปใช้ชีวิตใหม่ นะครับ บางครั้งเราก็รู้สึกเหมือนกับชายคนนี้ไหมครับ หลายอย่างเราก็ไม่ดีนะ อันนั้นเราก็ไม่พร้อมอันนี้เราก็ไม่คู่ควรกับการที่เราได้รับสิ่งเหล่านั้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือใครครับ ไม่ใช่ตัวเราแต่เป็นลายเซ็นบนเช็คนั้นต่างหากที่สำคัญ นะครับ สำหรับเราวันนี้นะครับผู้ที่เชื่อตัดสินใจนะครับเข้าสู่พิธีบัพติศมา ขอให้เรารับรู้ความจริงว่าเราได้รับความรอด พ้นจากบาปเวรกรรม ไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนดี แต่เป็นเพราะอะไรครับพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ประทานให้กับเรา ดังนั้นเราทุกคนเป็นคนชั่วร้าย เป็นคนไม่ดีบางทีปากเนี่ยยังพูดหยาบคายยังไปยุ่งเกี่ยวข้องกับยาเสพติดยังไปเกี่ยวข้องกับอาการของเนื้อหนังมากมายและยอมรับว่าเราทุกคนก็เป็นแบบนั้นเพราะเราเกิดมาจากเชื้อสายของความบาปวันนี้นะครับพระคัมภีร์จะบอกกับเรานะครับในโรมบทที่6ข้อที่3ถึงข้อที่14นะครับได้พูดถึงว่าความหมายของการรับบัพติศมาไว้2ประการด้วยกัน อย่างแรกประการที่1ครับ เป็นการสำแดงถึงการตายต่อบาป พระคุณของพระเจ้าเปลี่ยนจากคนบาปมาเป็นคนชอบธรรมเป็นลูกของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ แล้วเราจะหลุดพ้นจากอำนาจบาปเวรกรรมของเราได้อย่างไรครับเป็นคำถาม สำหรับความเชื่อเดิมของผมนะครับผมคิดว่าการจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ก็คือการทำดีเยอะๆ หรือบางทีเราก็ทำบุญเยอะๆนะแต่บางครั้งยอมรับว่าเราก็ไม่ได้ทำอย่างที่ควรจะทำ นะครับแต่ว่าวันนี้มีทางออกครับ สาเหตุที่เราได้รับความรอดเพราะว่าอะไรครับอย่างแรกเลย ผ่านทางความเชื่อในพระเยซู พี่น้องครับมีข้อพระคัมภีร์หลายข้อนะครับที่ผมอยากจะยกให้เราทั้งหลายได้เห็น จากข้อที่6ข้อที่7เรารู้แล้วว่าคนเก่าของเรานั้นถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้วเพื่อตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายให้สิ้นไป และเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไป เพราะว่าผู้ที่ตายแล้วก็พ้นจากบาปข้อที่9ข้อที่10เราอ่านพร้อมกันดีไหมครับ เรารู้อยู่ว่าพระเจ้าทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายแล้วพระองค์จะไม่ตายอีกความตายจะไม่มีอำนาจเหนือพระองค์ต่อไปแม้ว่าพระคริสต์จะไม่มีบาปแต่พระองค์ทรงทนทุกข์ทรมาน และทรงถูกเหยียดหยามจากอำนาจของบาปเพื่อเราในการตายของพระองค์พระเยซูทรงตาย ต่ออิทธิพลของบาปตัวเก่าของเรา ในการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์นั้นพระเยซูบอกไงครับพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือบาปวันนี้ใครก็ตามนะครับที่ได้ยินเรื่องราวแห่งความรอดแล้วตัดสินใจเชื่อพระองค์เขาจะได้บังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณ หรือรับชีวิตใหม่จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสร้างขึ้นภายในชีวิตของเรา คริสเตียนนะครับเราจึงเกิดสองครั้ง ครั้งแรกก็คือเกิดมาจากท้องแม่ แต่อีกครั้งหนึ่งพี่น้องคริสเตียนเกิดตอนไหนครับ ตอนที่เรารับเชื่อพระเยซูเราเกิดฝ่ายวิญญาณคนที่เชื่อพระองค์จึงได้รับชีวิตใหม่ ตัวเก่าของเราเป็นไงครับพระเจ้าบอกว่าถูกทำลายหมดแล้ว ผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์ริดวอลเลนนะครับได้กล่าวไว้บอกว่าการคืนพระชนของพระคริสต์ได้เปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตและวิถีการตายของข้าพเจ้าไปจากเดิม ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะครับมีคนมากมายนะครับได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นค่านิยมทางด้านจริยธรรมศีลธรรมที่ดีงามได้นะครับไปจากเดิมเพราะอะไรครับเพราะเขามีพระเจ้าอยู่ในชีวิต สังเกตนะครับหลายครั้งมีคนมาทักบอกว่าเอ๊ะทำไมตั้งแต่ ไปเชื่อในพระเยซูชีวิตดีขึ้นนะ เราก็บอกว่าไงครับอ๋อเพราะว่าพระเยซูช่วยเราใครก็ตามที่มีพระเยซูอยู่ในชีวิตเขาจะถูกเปลี่ยนแปลงและชีวิตจะดีขึ้นจะดีขึ้นอาเมนไหมครับโรมบทที่5ข้อที่17บอกว่า เพราะว่าถ้า ด้วยการละเมิดของคนเดียวเป็นเหตุให้ความตายครอบงำอยู่ด้วยคนเดียวนั้น มากยิ่งกว่านั้นคนทั้งหลายที่รับพระกรุณาอันไพบูลย์และรับของประทานคือความชอบธรรมก็จะได้ดำรงชีวิตและครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ แสดงว่าอะไรครับความบาปเข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียวก็คืออาดัม อาดัมเป็นผู้ชายคนแรก และความบาปนั้นส่งผลมายังลูกหลานมาถึงเราทุกคนทุกวันนี้ แต่ว่าการถูกชำระการพ้นจากความบาปนั้นก็มาจากคนคนเดียวเช่นเดียวกันก็คือผ่านทางพระเยซูคริสต์และสามารถชำระความผิดบาปของเรา และเราจึงกลายเป็นคนชอบธรรมได้ถ้าเรามีความเชื่ออยู่ในพระเยซูคริสต์ทำไมพระองค์จึงใช้ความเชื่อเลยครับเพราะว่าความเชื่อนั้นเราทุกคนมีแน่นอนทั้งคนจนคนมั่งมีทุกคนมีความเชื่อครับเพียงแต่เราหันความเชื่อจากสิ่งอื่นมาเป็นการเชื่อในพระเยซูทำให้ชีวิตของเรานั้นได้รับชีวิตใหม่ เราได้รับความรอดนี่เป็นความยุติธรรมของพระเจ้าพระองค์ใช้สิ่งที่เรามีเพื่อเป็นมาตรฐานในการที่เข้าสู่ในแผ่นดินของพระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ได้ใช้มาตรฐานนี้นะครับคนหน้าตาไม่ดีคนฐานะไม่ดีก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับความรอดแต่พระองค์เพราะใช้ความเชื่อ วันนี้นะครับให้เราหันกลับมาเชื่อในพระองค์นะครับพระเยซูไม่ได้มาเสียสละให้เราดำเนินชีวิตในความพ่ายแพ้ท้อแท้ในสิ่งที่เป็นความอ่อนแอตลอดไปแต่พระองค์มาเพื่อเราจะเป็นคนหนึ่งที่เข้มแข็งขึ้นชีวิตดีขึ้น อยากให้การสิ้นพระชนของพระเยซูเจ้านั้นสูญเปล่านะครับพระองค์ทรงกระทำ เพื่อเราจะได้รับชีวิตใหม่ เราจึงมีสันติสุขในท่ามกลางปัญหา และมีความหวังที่ยั่งยืน แม้ว่าถ้าเราดูสถานการณ์ตอนนี้ใช่ไหมครับเศรษฐกิจเป็นไงบ้างครับ <laughs> นะก็หลายอย่างก็เปลี่ยนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเงินมันมีคุณค่ามากนะครับ500 บาทเนี่ยฮะโอ้โหซื้อกับข้าวได้เยอะเลย ลองไปถามแม่บ้านดูนะครับตอนนี้นะฮะ แค่แวบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับไปซื้อของนะฮะไปแล้ว 1,000 บาทเอาเรื่องเงินหายไปไหนหมดเนี่ยและของได้นิดเดียวเองนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมของเรานะครับเราต้องการความสุขเราต้องการ ความหวังใจวันนี้นะครับไม่มีอะไรแน่นอนครับแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือมีอยู่ในพระเยซูคริสต์นะครับความรอดนะครับของเรานั้นเป็นของประทานแห่งพระคุณของพระเจ้าครับกาลาเทียบทที่2ข้อที่20นะครับบอกว่าไงครับ ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ด้วยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงเสียสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า ขอให้เราดำเนินชีวิตเหมือนกับอาจารย์เปาโลนะครับ เราต้องเป็นอย่างที่พระเจ้าอยากให้เป็น อย่าให้เราเนี่ยใช้ชีวิตตามใจฉันมากเกินไป หลายครั้งนะครับตามใจปากนะอยากกินอะไรก็กิน <laughs> อยากจะพูดอะไรก็พูดนะแต่ไม่ได้ตามใจน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับชีวิตที่สำแดงถึงการตายต่อบาปพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงก็คือผ่านทางการรับบัพติศมา จากข้อที่3นะครับบอกว่าท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าเราผู้ที่รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์ก็ได้รับบัพติศมานั้นเข้าในการตายของพระองค์ การรับบัพติศมาในน้ำเป็นสัญลักษณ์นะครับว่าเป็นการเริ่มต้นสู่การเป็นคริสเตียนที่สมบูรณ์แบบ บัพติศมาเป็นการประกาศกับในที่สาธารณะบอกว่าไงครับชีวิตเก่าของตัวเองได้ถูกชำระให้พ้นจาก บาปผ่านทางพระเยซูแล้ว ตายไปแล้วด้วยความตายของพระองค์และได้สวมชีวิตใหม่ด้วยการพึ่งพาพระองค์ได้เชื่อมโยงกับพระกายของพระองค์คือคริสตจักรการรับบัพติศมาเป็นพิธีที่พระเยซูสั่งไว้ครับเป็นพิธีที่ทำแค่ครั้งเดียวในชีวิต หัวใจสำคัญเมื่อเราเข้าสู่พิธีนี้นะครับก็คือหลังจากนั้นเราต้องศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ให้เรามีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นจนกว่าเราจะจากโลกนี้ไป มีคนคนหนึ่งชื่อว่ามาร์ตินลูเทอร์ ถ้าเขาเผชิญกับความยากลำบากหรือปัญหามากมายในชีวิตและก็ในการรับใช้ เขามักจะตะโกนออกมานะครับบอกว่า ฉันรับบัพติศมาแล้ว <laughs> นะ ถ้าเรามีปัญหาอะไรในชีวิตนะครับรู้สึกทนไม่ไหวนะฮะประกาศออกมาเลยหรือตะโกนออกมาว่าฉันรับบัพติศมาแล้วนะโอ้เป็นไงฮะ การประกาศเช่นนี้มันมีความหมายว่าไงครับประกาศว่าเราได้รับการไถ่แล้วแล้วก็มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในชีวิตและเต็มไปด้วยพระสัญญามากมาย และชีวิตของเราก็สามารถเดินต่อไปได้เพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเรา พี่น้องขอให้เราพูดบ่อยๆนะฮะถ้ามีปัญหาในชีวิตบอกว่าฉันรับบัพติศมาแล้วนะฉันอยู่ในพระเจ้าแล้วฉันไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะฮะแม้ต้องเผชิญกับปัญหาอะไรก็ตามฉันพร้อมจะสู้และพระเจ้าอยู่ในชีวิตของฉันนะนี่เป็นสิ่งที่เราต้องประกาศทุกวันนะ ขอให้เราทุกคนรับบัพติศมาอย่างมีความหมาย เชื่อพระเจ้าอย่างมีเป้าหมายด้วยนะ แล้วก็มาดูด้วยกันนะครับ ความหมายของการรับบัพติศมาประการที่2ครับ เป็นการสำแดงถึงชีวิตที่พึ่งพาพระเยซูคริสต์ ไม่เพียงแต่ตายต่อบาปเท่านั้นแต่เป็นการสำแดงว่าเรากำลังพึ่งพาพระเยซูคริสต์ ชีวิตที่ผ่านมาเรามักจะพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเองใช่ไหมครับสุดท้ายเราก็พบความจริงของชีวิตว่า เราไม่มีกำลังเรี่ยวแรงที่จะไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ได้หลายครั้งเราท้อใจในระหว่างทางนะครับ แต่วันนี้ เมื่อเราเชื่อพระเยซูแล้วเราจึงพึ่งพาใครครับ พึ่งพาพระองค์เพราะพระองค์นั้นเป็นไงครับ เป็นแหล่งแห่งกำลังที่ไม่มีวันหมดในเอเฟซัสบทที่1ข้อ19บอกว่าไงครับ และรู้ว่าฤทธานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่มากเพียงไรสำหรับเราที่เชื่อนั้นเป็นฤทธิเดชเดียวกันกับการทำกิจอันทรงอานุภาพและทรงพลังของพระองค์ พระเจ้าทรงมีฤทธิเดช สามารถเติมกำลังให้กับเราได้สามารถทำให้เรากลับกลายเป็นจากคนเดิมที่ไม่ดีกลับกลายเป็นคนใหม่ได้ คำถามคือ คนที่พึ่งพาพระเยซูจะได้รับอะไรบ้าง ผมอยากจะพูดถึงนะครับอย่างแรกเลย ในพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงว่าจะได้รับชีวิตใหม่ คนที่พึ่งพาในพระองค์เขาจะได้รับชีวิตใหม่ ข้อที่4บอกว่าเพราะฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้วโดยการรับบัพติศมาเข้าในการตายนั้นเพื่อว่าเมื่อพระบิดาทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายโดยพระสิริของพระองค์แล้วเราก็จะได้ดำเนินชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน มีคำเตือนให้ระวังอยู่ตลอดเวลาในการดำเนินชีวิตสำหรับคนที่เชื่อแล้วเข้าสู่การรับบัพติศมาก็คืออะไรครับ ให้เราดำเนินชีวิต ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าข้อ12ถึงข้อ14เพราะฉะนั้นอย่าให้บาปครอบงำกายที่ต้องตายของท่าน ซึ่งทำให้ต้องเชื่อฟัง ตัณหาของกายนั้นอย่ายกอวัยวะของท่านให้แก่บาปให้เป็นเครื่องใช้ในการอธรรมแต่จงถวายตัวของท่านแด่พระเจ้าเหมือนคนที่เป็นขึ้นมาจากตายแล้ว และจงให้อวัยวะเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรมถวายแด่พระเจ้าบาปจะไม่ครอบงำพวกท่านต่อไปเพราะว่าท่านไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่อยู่ใต้พระคุณ เมื่อเราอยู่ภายใต้บทบัญญัตินะครับบาปก็จะเป็นนายเรา เพราะบทบัญญัติไม่ได้ทำให้เราเป็นคนชอบธรรมหรือช่วยให้เราเอาชนะบาปได้แต่ตอนนี้เมื่อเราผูกพันอยู่กับคริสตจักร พระผู้สร้าง เป็นนายของเรา และพระองค์ประทานฤทธิเดชอำนาจให้กับเรา เราจึงสามารถทำความดีได้ เราจึงสามารถมีชีวิตที่ดีได้เพราะว่าเจ้านายที่แท้จริงก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อยู่กับเรา เราจึงอะไรที่คิดว่าดีเราสามารถทำได้แต่หลายครั้งถ้าบาปครอบงำในชีวิตของเรานะครับอะไรดีแต่เราทำไม่ได้ อะไรไม่ดีก็เรายังทำอยู่นะครับวันนี้ขอเราพึ่งพาในพระเจ้าทุกๆวันนะครับในพระคัมภีร์2โครินธ์บทที่5ข้อ17ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่ กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น เมื่อเรากลับใจเราไม่เพียงแต่เปลี่ยนอุปนิสัยแต่ เรากำลังเริ่มต้นชีวิตภายใต้เจ้านายคนใหม่ ก็คือพระองค์พระเยซูเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา สิ่งที่ไม่ดีก็จะหายไป สังเกตไหมครับเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์สิ่งที่ไม่ดีก็ค่อยๆหายไปแต่ไม่ได้หายทีเดียวนะครับค่อยๆหายไป เมื่อก่อนเป็นคนขี้เกียจ <laughs> ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยขี้เกียจแล้วนะดีขึ้นนะเมื่อก่อนไม่ค่อยรับผิดชอบเลยรับปากไปทั่วนะครับแต่ตอนนี้เริ่มไปฮะ รับปากแล้วทำได้ นะนี่เราเปลี่ยนนะเมื่อก่อนเป็นไงครับ ชอบโกหกไปเรื่อยนะ เดี๋ยวไปโกหกคนนั้นทีคนนั้นทีเป็นไงครับแต่ตอนนี้ไม่แล้วพูดความจริงครับแล้วเป็นไง เขาก็เริ่มเห็นใจเรา วันนี้ครับเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ผูกพันอยู่กับคริสตจักร ชีวิตของเราก็จะดีขึ้น และพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก นะครับคนทั่วไปนะครับมักจะเปลี่ยนแปลงเฉพาะภายนอกนะจมูกไม่ค่อยโด่งนะฮะไปทำศัลยกรรมนี่นะแล้วก็สีผิวรู้สึกว่าคล้ำไปหน่อยก็ให้เป็นสีอื่นก็ได้ใช่ไหมพอมีเงินแต่ข้างในดูเหมือนอาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนสักเท่าไหร่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ดังนั้นขอพระเจ้าเมตตานะครับวันนี้เราจะพึ่งพาในพระองค์ และก็ชีวิตที่พึ่งพาพระเยซูอย่างที่สองครับ จะเข้าสนิท กับพระเจ้า ซึ่งมีพระคัมภีร์3ข้อนะครับพูดถึงเน้นย้ำบอกว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเมื่อเราตัดสินใจเชื่อแล้วขอให้เรารักษาความสนิทสนมต่อพระองค์นะครับข้อที่5เพราะว่าถ้าเราเข้าสนิทกับพระองค์แล้วในการตายอย่างพระองค์เราก็จะเข้าสนิทกับพระองค์ในการเป็นขึ้นจากตายอย่างพระองค์ ครั้งแรก ข้อที่8แต่ถ้าเราตายแล้วกับพระคริสต์เราเชื่อว่าเราจะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ด้วย ข้อที่11ในทำนองเดียวกันพวกท่านจงถือว่าท่านได้ตายต่อบาปและมีชีวิตสนิทกับพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราคุ้นเคยกับพระองค์แต่ต้องการให้เราเป็นไงครับสนิทกับพระองค์ และเมื่อเราเข้าสนิทอยู่ในพระองค์ เราจะทำสิ่งใดก็จะเกิดผล แต่ถ้าหากไม่ได้เข้าสนิทกับพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าชีวิตของเราจะพบกับความแห้งแล้ง ในยอห์นบทที่15ข้อที่4จงติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับพวกท่านแขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถาพวกท่านก็เช่นเดียวกันจะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเราเราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขาคนนั้นจะเกิดผลมากเพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย คนทั่วไปที่ไม่มีพระเจ้านะครับเขาอาจจะทุ่มเท ทำงานหนักแล้วก็ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานมีความก้าวหน้าในธุรกิจมีความมั่งคั่งได้ แต่คำว่า เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย คำนี้นะครับหมายถึงว่า ไม่สามารถทำสิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณให้เกิดผลได้ เพราะว่าจิตวิญญาณของเขานะครับไม่ได้รับการถูกเติมเต็มมาก่อนจากพระผู้สร้างอย่างแท้จริง ดังนั้นถ้าเราไม่ติดสนิทกับพระเจ้า ก็ไม่สามารถเกิดผลในฝ่ายวิญญาณได้ คริสเตียนจึงถูกเรียกว่าให้ตายต่อบาปใช่ไหมครับเราตายต่อบาปแล้วแล้วก็ไม่ได้จบแค่นั้น หลังจากรับบัพติศมาเสร็จก็จบแล้วไม่ใช่แค่นั้นแต่ต้องดำเนินกับ พระเจ้าทุกๆวัน ติดสนิทกับพระเจ้าทุกๆวันเรามีการเข้ากลุ่มแต่ละกลุ่มใช่ไหมครับเรามีการเฝ้าเดี่ยวจากมานาประจำวันทุกๆวันสิ่งนี้จะช่วยให้เราเป็นไงครับเกิดผลในฝ่ายวิญญาณมากขึ้น เราทำให้เราเติบโตมากขึ้นมีความหวังมากขึ้นและมีความสดชื่นกับการต่อสู้กับปัญหาในชีวิตแต่ละวันนะครับวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราเองจะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อเราดูแลตัวเองเป็นเหมือนกับเราปลูกต้นผลไม้สักต้นหนึ่ง พี่น้องทำยังไงครับปกติปลูกก็ทำยังไงฮะพอปลูกเสร็จ เราก็ ให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วก็ไปถอนหญ้าใช่ไหมครับแต่พอเราทำอย่างเป็นประจำเป็นไงฮะมันก็จะเกิดผลตามฤดูกาลของมันโอ้ต้นทุเรียนออกมาแบบ ลูกใหญ่ มังคุดลองกองออกมาแบบลูกใหญ่มากเลยเพราะอะไรเพราะเราดูแลมันไงนะ ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรานะครับจะเติบโตจะเกิดผลก็ต่อเมื่ออะไรครับ เราต้องได้รับอาหาร ในฝ่ายวิญญาณเช่นเดียวกันก็คือการ เข้าหาพระเจ้า วันนี้ ขอให้เรามีโอกาสได้เข้ามาหาพระเจ้านะครับแล้วก็ อยู่ในพระองค์ และเมื่อเขาอยู่ในพระเจ้าจะไม่มีสิ่งใดจะหยุดยั้งการเกิดผลในชีวิตของเขาได้ เราจะเป็นคนหนึ่งที่เกิดผลเราจะเป็นคนหนึ่งที่ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะเราอยู่ในพระเจ้า วันนี้อยากจะสรุปให้เราเห็นว่า ความหมายของการรับบัพติศมานะครับมี2ประการด้วยกัน ประการที่1ครับเป็นการสำแดงถึงการตายต่อบาปนะครับผ่านทางอะไรครับ ผ่านทางความเชื่อในพระเยซูผ่านทางการรับบัพติศมา ประกาศกับญาติพี่น้องประกาศกับคนทั้งหลายรู้ว่าเราเป็นคนชอบธรรมผ่านทางความเชื่อในพระเยซูแล้วพี่น้องสามารถที่จะคิดถึงความหมายได้นะครับประการที่2ครับเป็นการสำแดงถึงชีวิตที่พึ่งพาพระเยซูคริสต์เราไม่ได้พึ่งพาความสามารถความรอบรู้ของตัวเองแต่เราพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ไม่จำกัด พระองค์ทรงประทานความรอดให้กับเรา พระองค์สามารถชำระความผิดบาปบาปเวรกรรมให้กับเราเพราะเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เราจึงได้รับชีวิตใหม่และชีวิตของเราแต่ละวันนะครับเราจะผูกพันอยู่กับพระเจ้าอยู่กับคริสตจักร เราจะติดสนิทกับพระเจ้ามากกว่าติดสนิทกับสิ่งอื่นจะช่วยให้เราเป็นไงครับเติบโตขึ้นแล้วก็มีชีวิตที่ให้สมกับการเป็นลูกของพระองค์วันนี้ขอให้เราเข้ามาใกล้พระเจ้า